สิกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ดงงสง่าแต่สง่ายมเข้าแข่ได้แต่อ่างด้วยโอ้ยเลิกตรงนี้ย่าดเยอะ่กเมาปีเป้าก่มาตีก้าก็บอกอยาก

ยังมาอ่ะยมฮัลโหลฮัลโหลไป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 ไม่เข้าใจใช่ไหมเนี่ยปบมือปบมือตบมือกระทะได้ปปุัปลัก,ก,กปล,ปล,ปล,ลักป๊ลัโอ้มึงเอามาตีพ่อได้ไงเนี่ยฮะกิน

nó Ai mẹ lạ Nè, làm liền bẹp đó đó chưa má, chia má. halo halo, apa

อยากคื้อหค่ะอืมมเฮ้ยฟันมึงมื่อจะออกเพิ่มเนี่ยอะออกแค่สองอันเองอ่าอ่า

ห้านาทีพอแล้ว